โอเคครับวันนี้มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างนะครับ นี่เข้ามาก็จะเป็นนะครับโต๊ะรับแขกใช่ไหม
ใช่
เป็นโต๊ะรับแขกนะครับ
มีอะไรบ้างลูก
นี่มีโซฟาเนาะ
โอ้ย
มีโซฟานะครับมีโซฟา
โซฟาแข็ง
<laughs> อย่างละหัวชนแล้วเมื่อกี้
หัวชน
โอเคแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็จะเป็นพวกตู้ใส่ของเชลฟ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีทีวีให้นะครับแล้วก็มีเตียงนอนขนาด6ฟุตนะครับนี่โห นอนสบายไหมนอนนิ่มไหมเตียงนิ่มไหม
นี่ไหมลูก
นี่ครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับมีโต๊ะทำงานนะ
แต่เขาไม่มีเก้าอี้
น่าสิมันมีเก้าอี้เก้าอี้เป็นใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็มีกระจกให้ตรงนี้เนาะไหนตู้เสื้อผ้า
Okay.
<laughs> ไปแล้ว เข้าไปดูเสื้อผ้า <laughs> จ้าเอ๋นะตู้เสื้อผ้าใหญ่ไหมเปิดให้ดูหน่อยครับเปิดตู้เสื้อผ้าให้ดูหน่อยใหญ่ไหม โอ้กว้างขวางเลยอ่ะใหญ่เลยอ่ะครับตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยนะ
เหมือนตู้เสื้อผ้าคอนโดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ มีแอร์มีอะไรให้นะครับมีระเบียงนะครับ
แต่ตู้เสื้อผ้า
เป็นระเบียงนะระเบียงห้องอันนี้เป็น city view นะครับก็
ซิตี้วิว
จะไม่ได้มีเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นเห็นวิวเมืองนะครับออกมาก็
โอ้ระเบียงกว้างเนี่ย
ระเบียงกว้างใช่ครับกว้างเลยโอ้โหนี่เลย นะครับ <laughs> โอเคครับนี่เป็นส่วนของระเบียง
เป็นระเบียงคอนโดเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเหมือนกับ service apartment เหมือนคอนโดอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่
อันนั้น <laughs> อะไรอันนั้นเสาอากาศ รับสัญญาณทีวีนะครับอ่ะ
เช็ค
เหลืออีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดูครับห้องน้ำไป
ห้องน้ำบ้าน
ไหนคุณณดลพาชมห้องน้ำหน่อยครับมีอะไรบ้างครับนี่เรียกว่าอะไร
แชมพู
มีแชมพูสบู่มีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ห้องน้ำใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ยมีกระจกกั้นนะครับมีกระจกกั้นนะ กระจกกั้นนะ แล้วก็มี
คือทำน้ำอุ่น
น้ำให้ ครับเป็นเครื่องทำอุ่นเนาะไม่ได้เป็นระบบโรงแรมที่มันมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับไม่ได้เป็นโรงแรมใหญ่มากนะครับ
ใช่
แต่ที่นี่มีถึง4ตึกเลยนะครับใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับมีตึก
นะ
A B C
เราอยู่ตึกอะไร
D
เราอยู่ตึก D นะครับก็
D ครับ ก็คือโรงอาหารจะเป็นตึก A
A ครับผม
Okay.
ก็ ห้องก็ใหญ่นะครับห้องใหญ่โตนะห้องนี้นะราคาก็ไม่แพงไม่ ตอนที่จองมาไม่ถึงพันนะครับราคาห้องไม่ถึงพันมีสระว่ายน้ำด้วยจริงๆนะ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดู
ใช่เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันแล้วก็ไปดูรอบๆโรงแรมกันเนาะ
นี่เปิดทีวีแล้ว
โอเคก็อันนี้ห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับพัก
อันนี้ครับเปิดทีวี
มาระยองมาพักที่นี่ได้เลยครับห้องใหญ่โตมากนะครับเดี๋ยวที่โรงแรมนะ เดี๋ยวลงมาเล่นน้ำครับอ่ะ นี่สระกว้างมากยาวเลย โอ้โหโดนว่ายน้ำเอาชนแม่ เอา ระวังระวัง นี่ครับนี่จริงๆมีบาร์น้ำด้วยนะใช่ไหม
ใช่
บาร์น้ำแล้วก็มีที่นั่งด้วย
แต่ไม่ใช่นะ
เนี่ยมันมีเก้าอี้ให้นั่งในน้ำด้วยนะ แล้วก็มันมีจากุซซี่แต่ไม่รู้เปิดไงนะเดี๋ยวรอถามพี่ก่อนเปิดยังไง <laughs> นี่
คุณครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นครับว่าสระน้ำกว้างขนาดไหนนี่ ยาวเลยครับ นี่ ข้างล่างเป็นบาร์น้ำนะครับแล้วข้างบนเป็นฟิตเนส นะครับอันนั้นตึกดีเนาะตึกดีนะ ที่เราพักตึกดีเอ้านี่ตามมา อ่ะเดี๋ยวป้าพาไปดูนู่นกันโอเคบายนี่ ครับยาวถึงนี่เลยอ่ะ โอ้ โห นี่ครับนี่ยาวถึงนี่แล้วก็มีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งด้วยนะเนี่ย นะครับ นี่ มีเก้าอี้ให้นั่งข้างบนด้วยนะ นี่โอ้โหมาแล้วครับแม่ลูก ว่ายน้ำมา โอ้โหไหวไหม ถึงไหม นี่นะมีสระว่ายน้ำนะ นี่ครับนี่มองจากมุมนี้ไปนะ สระว่ายน้ำนะครับยาวถึงนู่นเลย โชว์ว่ายน้ำ โอเค เอาเหนื่อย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 เอาไปต่อไป
เขากลัวว่าหัวชนไง
โอเคใช่ใช่ใช่ครับ
ก็เลยได้แค่นั้น
เอาไปถึงนู่นเลย โอ้โหอีก โอเคโอเคอ่ะโอเคครับนี่โชว์นู่นนะ โอ้นี่ครับตื่นเช้ามาแล้วครับ
ไปไหนกันลูก
ไปกินข้าวเบรกฟาสต์
กินข้าว breakfast ไปกิน breakfast นะอันนี้ก็บริเวณโรงแรมนะครับ
อันนี้ด้านหน้า
ใช้ด้านหน้า
ด้านหน้า
น้ำพุก่อนเลย
ใช่ครับมีน้ำพุนะครับแล้วก็จะมี
มีป่า
ป้าย Wisdom นี่
Wisdom
ใช่ครับก็จะมีตึก
Wisdom ระยอง
ห้องพักครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเฮ้ยปลาไปกินข้าวเลยเลือกโต๊ะเลย ข้างไหนครับ นี่ครับห้องอาหารนะครับ
โต๊ะเขามีเยอะ
อาหารเช้ามีอะไรบ้าง
ไข่ดาว
ไข่ดาวเฮ้ยฮอทดอก
ฮอทดอก อันนี้
แฮม
แฮม
อันนี้อะไรอ่ะผัดหมี่ซั่วป่ะ
ผัดหมี่ อันนี้ผัดกะเพรานะน่าจะผัดกะเพรา
โอ้ กะเพราครับอันนี้
แล้วก็อันนี้ต้มข่าไก่นี่น่ากินนะ
ขาไก่ มีข้าวผัดแล้วก็มีอาหารไทยนะ
ใช่ ไทยมีผลไม้ผลไม้ก็มีแล้วก็
ครับ ขนมไทยด้วย
ใช่ขนม
อันนี้มีโจ๊กนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
โจ๊กเลยโจ๊กหรือข้าวต้มนี่แหละ
อ๋อข้าวต้มแล้วมีสลัดด้วยค่ะ
ครับมีสลัดบาร์ นะครับครบนะมีอาหารครบเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ให้เด็กหน่อย
<laughs> ชอบมะเขือเทศ
ชอบกิน
นี่มีขนมไทยด้วยนะ
ใช่อันนี้เป็นข้าวเหนียวสังขยาอันนี้ข้าวต้มมัด
อะไร ครับ กินอะไรอยู่ตอนนี้กินอะไรอยู่ตอนนี้ แฮมไส้กรอกใช่ไหม
จ้ะ
<laughs> กินข้าวเช้ามีขนมปังนะ ขนมปังไหม โอ้โหขนมปังปิ้ง แยมส้มนะส้มใช่ไหมเราแยมส้มใช่ไหมครับ
สับปะรด
อ้าวสับปะรดอ่ะ โอเคให้โดนกินอาหารเช้าก่อน แม่กินอะไร สลัด
สลัดค่ะนมกาแฟ ขนม
ดูน้ำของผมดิ
โอ้โหเยอะมากเลยโอเค กินไปก่อนนะครับตอนนี้ กินข้าว อาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว
นะคะ
อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มมากเลยโดนกินไปเต็มที่เลย กินไปอะไรไปบ้างเราอะ ไส้กรอก
ไส้กรอกขนมปัง 2
ขนมปังปิ้งสองเลย
น้ำ4
โอ้โหน้ำสี่ กินแฮมอีกโอ้
ตรงนี้เขาน่าจะเปิดให้มันฟุ้ง
อ๋อเขาเปิดไฟด้วยกลางคืนอ่ะ
เปิดไฟด้วย
ใช่ครับไป้าเดี๋ยวเราเตรียมตัว
เตรียมตัวออกเดินทางไปสวนดอกไม้
เมืองหนาว
โอเค
เมืองหนาวแล้วครับ
ไป้า